จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าโรคมะเร็งคือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย โดยข้อมูลในปี พ.ศ. 2559 ระบุว่ามีคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งมากถึง 60,000 คนต่อปี หรือโดยเฉลี่ยชั่วโมงละเกือบ 7 ราย ซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ไปกระตุ้นให้เกิดโรคมะเร็งนั่นก็คืออาหาร เนื่องจากอาหารต่างๆ ที่เรากินเข้าไปในทุกวันนี้ บางชนิดก็มีสารพิษปนเปื้อนอยู่มาก ทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ และเมื่อทานไปนานๆ ก็เป็นบ่อเกิดของโรคมะเร็งได้นั่นเองครับ สุขศึกษาน่ารู้วันนี้เรามี 5 อาหารที่ควรเลี่ยง เพราะถ้าทานแล้วจะทำให้เกิดความเสี่ยงโรคมะเร็งมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ศูนย์ข้อมูลพิษวิทยาและกระปุก .com 1. น้ำอัดลม น้ำอัดลมประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนิกและน้ำตาลจำนวนมาก ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคอ้วน โดยโรคอ้วนจะทำให้ผู้หญิงผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนมากขึ้น ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นสารกระตุ้นให้เกิดเซลล์เนื้อเยื่อเต้านมแบ่งตัวเพิ่มขึ้น จนเจริญเติบโตผิดปกติ และหากร่างกายไม่สามารถควบคุมการเจริญเติบโตที่ผิดปกตินั้นได้ เซลล์เหล่านั้นก็อาจจะกลายเป็นมะเร็ง ดังนั้นการดื่มน้ำอัดลมมากๆ จึงเพิ่มโอกาสเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้ 2. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลกพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งช่องปาก มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งเต้านมได้ 3. อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารทอด หรือมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ เนื่องจากในมันฝรั่งทอดและอาหารฟาสต์ฟู้ดจะมีไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ และเกลือโซเดียมสูง ทานมากๆ นอกจากจะทำให้อ้วนแล้ว ยังเสี่ยงโรคความดันสูงอีกต่างหาก แถมในระหว่างทอดในอุณหภูมิสูงๆ ยังเกิดสารก่อมะเร็งอะคริลาไมด์ที่มาจากน้ำมันที่เติมไฮโดรเจน ซึ่งถ้าบริโภคมากๆ จะทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งระบบทางเดินอาหาร หรือถ้าสูดดมเข้าไปมากๆ ในระหว่างที่ทำอาหารก็เสี่ยงเป็นมะเร็งปอด และยังทำลายระบบประสาทอีกด้วย 4. เนื้อแดง เนื้อแปรรูป เนื้อแดงและเนื้อแปรรูป เช่น แฮม ฮอทดอก ไส้กรอก กุนเชียง เบคอน มักจะมีดินประสิวเป็นส่วนประกอบ เพื่อถนอมเนื้อสัตว์ให้ดูน่ากินคงสภาพเดิม ช่วยยับยั้งแบคทีเรียและกันบูด แต่สารพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสารก่อมะเร็งด้วย นอกจากนี้ในเนื้อสัตว์ยังมีไขมันอิ่มตัวอยู่เยอะ เมื่อนำไปปรุงในอุณหภูมิที่ร้อนจัด สามารถทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง HCA ซึ่งทำให้เป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ครับ 5. อาหารเค็ม อาหารดอง อาหารปิ้งย่าง และรมควัน การบริโภคอาหารที่ใส่เกลือหรือดองด้วยเกลือในปริมาณมาก เพื่อให้มีรสชาติเค็ม นอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงแล้ว ยังเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งหลอดอาหาร ส่วนอันตรายจากการปิ้งย่างและรมควันนั้น มาจากการทำอาหารที่ต้องใช้ความร้อนสูง จนก่อให้เกิดสารอะคริลาไมด์และอาจเกิดสารไพโรไลเซตจากการไหม้ของเนื้อสัตว์ ซึ่งสารตัวนี้ร้ายแรงกว่าสารอะฟลาท็อกซิน 6 ถึง 100 เท่า อาจทำให้เราเป็นมะเร็งได้ และหากอาหารที่นำมาปิ้งย่างเป็นอาหารทะเล ก็สามารถทำให้ได้รับสารไนโตรซามีน ที่เป็นสารก่อมะเร็งตับและมะเร็งหลอดอาหารเพิ่มขึ้นอีกด้วย และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สุขศึกษาน่ารู้ด้วยนะครับ
Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus, ntawm no kuv los tham txog tus kuab tshuaj no tias pab tau kuv zoo li cas, zoo siab thiab ua tsaug rau tus tij laug uas nyob rau sab Los Tsuas teb thiab. Ntawm no ob taub tshuaj no yog kuv mob tsev me nyuam loj loj heev, kuv mus txom tsev tshuaj ces lawv tias kuv mob rau theem peb theem kawg. Yog tias kuv tsis muaj siab kho, tsis muaj siab nrhiav tshuaj tiag ces tsis ntev xwb kuv yuav mob ntxeev ua ung thư no mas. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv muaj peb tug me nyuam tseem me me thiab kuv tsis tau laus, kuv tseem hluas thiab, tab sis yog kuv muaj ib tug mob phem tag npaum ces kuv nyuaj siab heev ces kuv thiaj li ntsib tau tus tij laug no. Kuv kuj ua tsaug nws thiab ua tsaug nws tus tshuaj no nws kuj zoo heev tiag. Koj puas hnub no koj puas yog ib tug niam tsev coj khaub ncaws dawb, tsw ntxhiab tsw phem los yog tsob khaum chaw mos, los yog koj mob plab mog, los yog koj qub qab xib tes qub qab xib taw, los yog koj rhuav rhuav koj tus txij nkawm tsis xav nrog koj tus txij nkawm pw, ces ua ua mus ua tuaj ces kuj ua rau koj tus txij nkawm nws tag kev cia siab rau koj thiab rhuav koj thiab no no los. Yog leej twg muaj mob xws li kuv hais no, ces los yuav tau ob taub tshuaj no mus haus. Ntawm kuv tus kheej ces kuv mob muj mob tau nws plaub tsib xyoo no lawm ces kuv kuj kho tag nyiaj ntau ntau, kho tag ib kaum ntau ciam li, tab sis nws kuj tsis zoo thiab nws pab tsis tau kuv. Kuv zoo siab kawg uas hnub no kuv ntsib tau tus kuab tshuaj ntawm no, nws kuj muaj peev xwm mus pab tau kuv lub tsev me nyuam, tau tus kuab tshuaj no kho tau kuv tus mob. Peb cov niam tsev txhua leej txhua tus tiam tshiab no ces feem ntau ces yeej yog cov uas muaj kab mob tsev tub, tsob khaus chaw mos, coj khaub ncaws dawb, tsw ntxhiab tsw phem, rhuav koj tus txij nkawm, tsis xav nrog koj tus txij nkawm pw. Niaj hnub li kuv zoo siab uas hnub no kuv los paub tau tus kuab tshuaj no kho tau kuv tus mob tsev tub loj heev li. Ces kuv zoo siab thiab ua tsaug rau tus kuab tshuaj no nws zoo heev, nws mus pab tau kuv lub tsev me nyuam. Kuv haus los tau ib lub hlis no, kuv haus nws tau thaj tsam li 15 hnub los 16 hnub xwb, twb tsis tau ib lub hlis na. Ces kuv mus txom ces lawv tias kuv lub tsev me nyuam nws zoo lawm no mas ua rau kuv kaj siab thiab zoo siab heev. Kuv tab tom yuav li tsib taub, lawv tias zoo me ntsis lawm yuav tsib taub ces tej zaum kuv yuav zoo tuaj qab, zoo siab heev.